ครับสวัสดีครับวันนี้เย็นวันอังคารที่ 19 มกราคม 2564 เวลาก็ประมาณ 5 โมงครึ่งแล้วนะ ตอนนี้ในบริเวณของประตูน้ำพระพิมลนะ เป็นประตูน้ำเมื่อก่อนนี่ สมัยก่อนนี่ยังไม่มีถนนด้านหน้าก็จะมีการสัญจรเรือผ่านตรงนี้นะครับอันนี้เป็นบริเวณข้างใน อันนั้นเป็นอาคารแปดเหลี่ยมแล้วก็ตรงนี้เป็น อาคารของทาง อาคารมหาสวัสดิ์ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยตรงเนี้ยท่านผอ.ชัยพรเคยอยู่แล้วก็ ฝั่งทางโน้นไปเมื่อตอนที่ร.10ท่านยังไม่ได้ครองราชย์ท่านเคยเสด็จมาขึ้นตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยจะมีท่าน หม่อมศรีรัตน์เนี่ยนะยังเป็นเสสีอยู่ก็ขึ้นมาประทับที่ตรงนี้ สมัยก่อนโน่นนะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ยคลองตรงนี้มีการขยายใหม่อันนี้ในคลอง ของมหาสวัสดิ์อันนั้นเป็นอาคารเมื่อก่อนนะฮะตรงนี้เป็นทางออกไปทางถนนใหญ่ฝั่งทางนู้น ออกไปทางถนนใหญ่นะครับ อันนี้คือเป็นบริเวณในทาง ลงกองน้ำ เป็น ประตูระบายน้ำพระพิมลนะเขาเรียกกันเมื่อก่อนนี้ เมื่อ ตอนที่ร.10ท่านยังไม่ได้ครองราชย์ท่านขึ้นครองราชย์เคยเสด็จมาทางนี้แล้วก็ ผู้รายงานเองก็เคยได้รับการต้อน มาเฝ้ารับเสด็จท่านนะตรงนั้น ตรงที่มุมไปทางโน้นนะและอาคารนี้เมื่อก่อนก็เคยทำงานอยู่เป็นลูกจ้าง รายวันเมื่อก่อนนะฮะอันนี้เป็นคลองใหม่ ที่ขยายใหม่ขึ้นก็ปรับปรุงใหม่ขึ้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไปฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นไปอาคารออกอีกฝั่งหนึ่ง นะฮะอันนี้เป็นขยาย อันนี้เป็นโดยรอบตรงนู้นก็เป็นทางเข้า ด้านเข้ามาด้านหน้าเข้ามาด้านหน้าอันนี้เป็นคลองประตูน้ำ ที่ระบายน้ำออกจาก ถ้ามีน้ำเยอะนะฮะก็จะเอาน้ำเนี่ย ออกไปทางคลองมหาสวัสดิ์เป็นคลองขุด แล้วฝั่งนี้ก็จะออกมาตรงแม่น้ำท่าจีนไปฝั่งข้างหน้าเราจะเป็นแม่น้ำท่าจีนไปข้างหน้านะครับ ครับแต่ก็ขอจบทริปไว้ตรงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ